สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Loppy Tower นะ ดูหน้าตาน้อง ก็เราก็เคยเล่นผ่านแล้วนะ แต่ว่ามันมีตัวบอสด้วยค่ะ นี่ ก็อาจจะเป็นอันนี้นะ ก็ตัวบอสเนี่ยก็อันนั้นนะ โอเค เรามาเริ่มอันแรกกันเลย
Here we go!
น้องน่ารักมากอะ น่ารักเวอร์ แต่ในเกมมันไม่มีเสียงเพลงมันเหงามาก
A few moments later.
โอ้ย น้องน่ารักอะ น้องน่ารักมาก โอเค เราจะทำแบบ ร่างใจแล้วนะ เฮ้ย ค่ะ เคยเล่นแล้วนะ แต่ว่ามันผ่านทุกด่านเลยนะ แต่มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนี้นี่ ไป เราต้องไปให้ได้นะคะ เมื่อกี้เราตกตรงไหน ตรงนี้จำได้ ผ่านมาแล้ว เราตกตรงนี้จำได้ ผ่านมาแล้ว ไปทางนี้ ไม่ชอบเลยไอ้ตรงที่มันไม่มีชิปล็อก เอ้ย ไอ้ตรงที่มันไม่มีจุดเซฟอะ แล้วมันต้องมา เกิดอะไรตรงนั้นนี่ วิใกล้ถึงแล้วว่าอีกนิดเดียวเอง
Here we go!
ก็มันจะเป็น tower ที่สั้นมากเลย มันสั้นมาก ก็แป๊บเดียวก็จะจบแล้ว ใครที่เล่นไม่ค่อยเก่งก็ลองอันนี้ไปเล่นดูนะ นี่ผ่านละ หรือยังไง โอเคผ่านละ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบเล่นไม่เก่งนะก็ลองมาอันนี้ได้ เพราะมันสั้นมากเลยนะ เราจะต้องไปแบบเร็วๆเลย ก็คือมันเหมือนเมื่อกี้เลยล่ะ ไปละไปละไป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  ไปเลย โอเค ได้แล้วไปเลย โอเคได้ได้ได้ มันก็อาจจะยังกระโดดอยู่ไง ก็คือไอเกมเนี้ยมันจะเลื่อนรถด้วยที่เราไม่รู้ตัว เห็นไหมแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย แม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเหมือนแบบว่ามันจะยากใช่ปะแต่เล่นไปเล่นมาแป๊บเดียวถึงแล้ว เฮ้ยมันเล็กอะเขาสร้างให้มันเล็กมาก สำหรับเด็กปะเนี่ย แต่เราไม่ใช่ร่างที่มันจะเล็กไง ขอดูหน้าหน่อย สวย เดี๋ยวลองใช้ หน้าอันนั้นหน้าที่ตกนั้นมันจะสวย เห็นไหมจะถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว ว้าว ไปอันนี้ต่อไปน้องหมู น้องหมูลัปปี้ลัปปี้ลัปปี้ต้องเรียกว่าลัปปี้ chicken เฮ้ยหน้า chicken อ้าว chicken น่าจะคนไทยมั้ง แต่รู้สึกว่าเขาอาจจะ รอใครนะ รอใคร รอเพื่อนอะ เขาไปแล้วค่ะ ก็น่าจะไม่มีการตอบรับ อาจจะไม่อยากเป็นเพื่อนก็ได้ ลองดูนะว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผี ก็โอเค ดูงานแรกสิเผื่อมีคนเข้ามาแล้วก็ อะไร เล่นด้วยนะคะ ก็จะบอกเลยนะว่าอยู่ด่านน้องหมู สีพีชนะ สีพีชอะ ลองเล่นได้โคตรสนุกอะ เนี่ยอันเนี้ย พี่ก็เล่นมาแล้วนะ แต่ยิ่งสนุกเข้าไปอีกอันเนี้ย เคยเล่นแล้วแต่มันโคตรสนุกอะ แบบนี้ก็ เล่นจบไวมากเลยนะ ดูดิ ถึงแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เล่นมาแป๊บเดียวเองอะถึงพื้น ยังเห็นพื้นอยู่ใกล้ยังเห็นพื้นอยู่ใกล้ๆอยู่นะ เขาทำมาให้เผื่อว่า ใครอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นดูดิเขี้ยววัวนะเขาก็ทำมาให้แบบเตี้ยๆมันจะได้ไม่ยาก แต่ว่าสมัยนี้เขาเอาแบบสูงๆกันนะคะ นี่เหมือนด่านที่แล้วเลยอะไม่ด้วย ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า จะถึงแล้วแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย จึ๊บ ถึงแล้ว ไปเราจะไปอันสุดท้ายก็คืออันท็อปตัวนี้เป็นน้ำผลไม้นะคะมีแอปเปิลองุ่น แล้วก็ ไม่รู้ว่าน้องคือสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย ทุเรียนหรือสับปะรดอะไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร แต่นี่บลูเบอร์รี่ พูดผิดที่พูดเป็นองุ่น เห็นมันเป็นสีม่วงไง ล็อบปี้ใครรู้จักล็อบปี้บ้าง อาจจะไม่รู้จัก รู้สึกว่า มีคนเข้ามา ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวไปดูคลิปได้เลย แล้วก็มีอีกคลิปนึงด้วยนะจะลงพร้อมกันเลย ลงพร้อมกันเลยเพราะว่าอัดพร้อมกันเลยค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วจ้าจะถึงแล้วจ้า ดูอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจ้า แต่ว่าปกติไงเพราะว่าด่านท็อปเนี่ยมันก็ จะยาวกว่า ดูดิป่าเนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้ว รู้สึกว่ามันเตี้ยนะแต่ เมื่อกี้ทำไมมันยังยากกว่าอีกอะ จริงแล้วอันนี้ยาวสุดแล้ว มาต่อนะคะมา ก็มันก็อาจจะยาวกว่า เนี่ยใกล้ๆก็ใกล้ถึงแล้วนะตรงเนี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ยาวกว่าแค่นิดเดียวเอง เนี่ยป่านนี้ถึงแล้วเนี่ยดูดิ อ่ะถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว เนี่ยคือถึงแล้ว เนี่ยถึงแล้ว ดูป่านนี้ต้องถึงได้แล้วนะคะ แต่มันยังมีอีก แต่ก็ไม่ได้ มีเยอะนะ ก็มีอีกแค่นิดนึง ดูดิป่านนี้คือชนะแล้วนะ ดูขึ้นไปก็คือชนะแล้วนะ อย่างเงี้ย ชนะ มันชนะตรงนั้นด้วยซ้ำนะ เนี่ยมันชนะตรงนี้ด้วยซ้ำนะทุกคนเนี่ยชนะนี้ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ จะถึงเส้นชัยแล้วก็เลือดก็จะหมดแล้วด้วยเนี่ย ปึ๊บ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 โอเคกระตก ตกนี่ไปเริ่มใหม่นี่โอ้ยหัวร้อนจัดเลยนะ แต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้ จะผ่านได้ไหมอึ๊บโอเค
Here we go!
รู้สึกว่ามันยากอะ ผ่านแล้วค่ะ เย้ ก็ ค่ะจบคลิปกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบาย